หลวงพ่อครับ มีปัญหามาหาหลวงพ่อครับ
ปัญหาคืออะไรลูกเอ๋ย
ลูกป่วยค่ะ
ป่วย
ค่ะ
เป็นโรคอะไร
คิดว่าปอดหายใจไม่ไหวเลยเดินไม่มีแรงเลย
ปอดไม่ดีเลยเหรอ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าไปฉีดยามาด้วยใช่ไหม
สามเข็มเจ้าค่ะ
แล้วเคยกินน้ำมนต์บ้างหรือเปล่า
กินเจ้าค่ะ
กินไปเยอะป่ะ
ก็กินเรื่อยๆค่ะ
กินเรื่อยๆเหรอแต่ไม่ดีขึ้นเหรอ
เจ้าค่ะ มันดีขึ้นค่ะ แต่ช่วงนี้อยู่ดีๆ มันก็หายใจไม่ไหว เดินไม่ค่อยไหวเลยเจ้าค่ะ
มันเหนื่อยมากแล้วใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
อเพียต้องไปเอาน้ำ ครึ่งขวดแล้วใส่น้ำมนต์นี่ครึ่งขวด น้ำนั่นน่ะเออนั่นน่ะ
กี่ขวดครับ
เอามาสักสี่ขวดก็ได้ เอามาสามขวดแล้วมาแบ่งนี่อย่างละครึ่ง เอากินเข้าไปอยู่ไม่ดี
แล้วลูกเนี่ยเจ็บเส้นจากขาทั้งขาทั้งแถบเนี่ย มามาหลายปีมากแล้วค่ะ
มั่นใจว่ามั่นใจว่าไม่มีผีป่ะ
ลูกเคยโดนของค่ะ
เธอเดินของเหรอ
เคยเจ้าค่ะ
แล้วมั่นใจว่ามันออกไปหมดหรือยัง
เพื่อนไล่ไปแล้วมันออกทางนิ้วโป้งจิ๊กหนึ่งแล้วลูกก็เลยนึกว่ามันหมดแล้วเจ้าค่ะ
เพื่อนเป็นใครเพื่อนมี
เพื่อนแค่เขาสามารถจะคุยได้ แล้วหลังจากนั้น
แล้วมั่นใจว่าเพื่อนสามารถเอาผีออกไปได้ป่ะ
เอ่อเท่าเท่าที่ลูกสังเกตนะคะ มันจะดำตามรักแร้ตามตามง่ามข้อพับ
ของเธอเหรอ
ค่ะแล้วหลังจากที่เอาออกไปแล้วมันขาวเลยค่ะ มันเปลี่ยนสีเลยเจ้าค่ะ
อืม
ลองจิ้มดู
เอาขามา
ขาข้างเนี้ยค่ะเป็นเป็นข้างนี้
ไม่ ชันเข่า
เอานิ้วมา
ใกล้ๆขยับ
โอ้ยเจ็บแล้วเจ้าค่ะ เจ็บมากแล้วเจ้าค่ะ
มีผีอยู่ผีไม่ไป
ทนหน่อย
โอ้ยเจ็บ
ต้องทนต้องทนแม่
โอ้ยเจ็บมาก
อย่าหนีอย่าหนี อย่าหนี อย่าหนี
ทนนี้
โอ้ย
อืม
อื้อ
มีผีอยู่
โอ้ยเจ็บ
ทนนิดนึงนะ พ่อพ่อเอาน้ำมนต์ให้หน่อยนิดนึง เอาเอาให้บีบหน่อยค่ะสองสองขวดเลยค่ะ อ่า นิดเดียวเดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ แป๊บนึง ปิดฝาแน่นๆอ่าแม่ตู้บีบตรงนี้ บีบขวดบีบซะ อ่าบีบขวดสองมืออ่าสองมือ นิดอ่านิดเดียวนะอ่าบีบขวดน้ำ จับฟันแล้วบีบน้ำนะเดี๋ยวฟันหัก
เจ็บมากเลย
เท้าดำเลยป่ะคะ
อืม
นะเท้าดำ
เป็นไง
เจ็บค่ะ เจ็บมากค่ะ
เจ็บมาก
เจ็บนิ้วโป้งมากค่ะ
มีผีอยู่ในตัว
เจ็บร้อน
อ่าเดี๋ยวทำแม่ปูอีกข้างนึงนะอ่าโอเค
ข้างหนึ่ง หมุนตัว
อืมข้างนี้ก็เจ็บค่ะ โอ้ยข้างนี้เจ็บ
ยันไว้ยันยันแม่ไว้
เจ็บ เจ็บ
ทนไว้ทนไว้
โอ้ยเจ็บ เจ็บ โอ้ย เจ็บ
อดทนอดทน
เจ็บ
ต้องทนต้องทน
เจ็บหมดเลยค่ะ สองข้างเลยเจ้าค่ะ
เบายัง
เบาไหม
เอาออกแล้วเบาค่ะ
อืม
แต่จิ้มแล้วเจ็บเจ้าค่ะ
ถ้าไม่เบานี่ต่ออีกที
ตอนนี้ตอนนี้หายใจสบายยัง
ค่ะโล่งขึ้นเจ้าค่ะ
อืม
ต้องบ่อย
ผีมันเกาะทั้งตัว
ทั้งตัวเลยเหรอเจ้าค่ะ
ผีมันยึดพื้นที่ไปหมดแล้ว
ลูกนอนป่วยทุกคืนนะคะหลังๆนอนไม่ได้เลยเจ้าค่ะนั่งสมาธิเอาเจ้าค่ะ
นั่นไม่ได้ผีมารมันกำลัง รบกวน เขาเรียกว่ามันขัดขวาง หน้าขาวหน้าขาวอย่าง
ใสขึ้นใสขึ้นหน่อย
อุ๊ยถ้าอยากหน้าใสต้องมาที่นี่
ขาว หน้าขาวขึ้น
<laughs> ต้องหาหลวงพ่อ
สั่นเลยเจ้าค่ะสั่นเลย ลูกต้องมาทำอีกไหมเจ้าคะ
ต้องเลยแม่จบไลฟ์ไม่เรียน
ก็
ว่างก็
ก็ถ้าปฏิบัติธรรมก็อุทิศให้เขาบอกว่าไอ้ผีตัวที่หลวงพ่อจิ้มอ่ะ
เจ้าค่ะ
เอาบุญไปแล้วอย่ามารบกวนอีกนะ
อืม
นะไม่งั้นเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยว พามาให้หลวงพ่อจิ้มอีกเนี่ยมันเนี่ย <laughs> ไอ้นี่ขาประจำ
ไม่มีแล้ว
ดูดูดูคลิปคนอื่นไว้เยอะครับ
เหรอ
ครับ
นึกในใจมันผิดมันจะเจ็บได้ยังไงใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจ
อันนี้รุ่นพี่นี่รุ่นพี่
จะร้องอะไรกันนักหนา
รุ่นพี่
แบบเวอร์เปล่าละครใช่ป่ะมัน
ครับ
มันไม่น่าเชื่อใช่ไหม
อย่างนี้ลูกต้องอุทิศทุกวันใช่ไหมเจ้าคะ
อะไรนะ
ต้องอุทิศทุกวันใช่ไหมคะ
ก็แบบว่าเจ้ากรรมนายเวรน่ะที่มันเกาะในตัวเราไม่อนุญาตเอาบุญไปแล้วออกไปออกไปออกไปนั่นน่ะ
หลวงพ่อสั่งมา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันก็คงมันก็คงรู้ว่ามันไม่อยากจะอยู่หรอกเพราะว่า เมื่อเหมือนคนอยู่ดีๆไปให้เขาเอามีดแทงตัวเนี่ย ผีมันก็ไม่ใช่ไม่กลัวนะผีมันก็แบบ ถ้าถ้าเราไม่มาใช่ป่ะ มันก็อยู่กับเรามันก็ไม่มีใครแทงมัน เหมือนเราอยู่บ้านน่ะเราไปเที่ยวไหนเราก็ไปสะดวกสบายแต่ถ้าเราไปที่บางที่นี่นะ เราไปเที่ยวเที่ยวอยู่มีคนเอามีดมาฉวกเราเงี้ย เราก็ไม่ไปแถวนั้นเดี๋ยวกูไม่ไปละ
ครับ
ถ้าโดนมากๆก็มันมีผีบางตัวบอกว่า จี้มันอยู่ประมาณสักกี่วันนะ ห้าวันสิบวันไม่รู้เข้าเด็กผู้หญิงสาวอะ มันบอกโอ้ไม่อยู่แล้วไปแล้วไปแล้วเจ็บเหลือเกินมันก็ไปเลย มันก็เหมือนเรานี่แหละอยู่ๆไปทิ่มทั้งวันเดี๋ยวมาก็ทิ่มอีกทิ่มทุกวันเลยเงี้ยมันก็ ใครไปทนได้
ลูกมาทำทุกเสาร์ แล้วยังมีผีอยู่เหรอเจ้าค่ะ
อะไรนะ
ถึงว่า
ถ้ามาทำทุกเสาร์นี่จริง
แม่เข้ามาช่วยงานทุกวันเสาร์แต่ก็ยังมีผีอีกใช่ไหมคะ
คนละงานกันไม่เกี่ยวบุญก็ส่วนบุญ
อ๋อเหรอเจ้าค่ะ
คนละบัญชี
เสาร์หน้าเจอกันใหม่
เข้าใจเปล่า บุญก็ส่วนบุญแต่มันจะมา cover ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อเจ้าค่ะคนละ
คนละเรื่องกัน
เข้าใจไหม
เรื่อง
คนละเรื่องกัน
แล้วอย่างนี้ลูกไปไหนเนี่ยเขาจะเกาะตามลูกไปเสมอไหมคะ
มันก็อยู่ที่ว่า
หมายถึงว่าไปทั่วๆไปแล้วไปเจออีกอะเจ้าค่ะ
คืองี้ มันก็จะมีสองอย่างนะ มันมีประเภทแบบว่าเขามาขอบุญแล้วเขาได้แล้วเขาก็ไป บางอย่างมันก็มีแบบว่า มาขอแล้ว แล้วไม่มีใครไล่แล้วเขาไม่เดือดร้อนเขาก็เกาะไปเลย
อ๋อเจ้าค่ะ
เหมือนกับว่า เหมือนกับอะไรวะ เหมือนกับมีคนมาอยู่บ้านเรา ถ้าเราให้กินบอกว่าไปนะต้องไปนะมันก็ไป แล้วเราไม่ไล่มันใช่ไหมแล้วมันก็อยู่ได้มันอยู่กินแล้วมันมันก็อยู่ไปเรื่อยๆมันคิดว่าเป็นบ้านมันเลย
อ๋อเจ้าค่ะ
เออมันก็อยู่
แล้ววิธีไล่คือกินน้ำมนต์ทุกวันก็ได้
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไม่มีกรรมไม่มีอะไรต่างๆอย่ามาอยู่นะเราไม่อนุญาตให้อยู่ มาอยู่ที่เราถ้าผมใหญ่คนมันไม่พูดไง
เขาก็ไม่ทราบเขาก็จะอยู่
อ่าแล้วเขาก็คิดว่า เราคงใจบุญให้มันก่อ นั่นแหละ ผีมันก็ไม่ค่อยจะว่าจะรู้เรื่องเลยนักหนา สาธุอ่าเรียบร้อย
พ่อขอรายงานตัวค่ะที่ว่า
ว่ามา